เอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงคอมเมนต์ประนามกันทั่วโลกตู้เย็นโดนแล้วครับฉาวยับ AVC เอาชายแท้มาแข่งไต้หวันฉุนมากเกาหลีฉุนมากพร้อมกับเวียดนามออกมาช็อกตาค้างที่เกาหลีนั้นรู้ความจริงเปิดเหตุผลที่ไม่เลือกโควต้าเอเชียของตู้เย็นไปเล่นในวีลีกเกาหลีใต้ซึ่งเขารู้แล้วว่าตู้เย็นนั้นเอามามีปัญหาแน่นอนก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามกำลังแข่งขันรายการ AVC Nation ครับซึ่งก็มีดราม่าเกิดขึ้นในทุกแมตช์เกี่ยวกับตู้เย็นหรือว่าบิ๊กเตียนโดยแต่ละคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหอ่านแล้วก็เจ็บใจแทนนะครับถ้าเกิดไม่ตรวจนะผมว่าโดนล้อไปยันชั่วลูกชั่วหลานได้เลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียวติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยท่านครับเรามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลเอเชียครับที่ต้องบอกเลยว่าเวียดนามเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราครับเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน AVC Women Nation ครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับทีมชาติเวียดนามตอนนี้มีผู้เล่นครบครันเลยนะทั้งตู้เย็นทั้งสี่ทีทั้งลำอวนยังลงเล่นอย่างต่อเนื่องโดยในเกมล่าสุดของเวียดนามเกมแรกนะครับพบกับทีมชาติฮ่องกงครับและก็และก็เป็นเวียดนามที่เอาชนะไปสามต่อศูนย์โดยเกมนั้นเนี่ยตู้เย็นลงเล่นเพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้นนะครับก็คือเซตที่สามแล้วทำไปเจ็ดคะแนนเซตเดียวนะครับทำไปเจ็ดคะแนนเนี่ยเปลี่ยนตัวมาในเซตที่หนึ่งก็ทำแต้มได้ก็เหมือนเวียดนามเนี่ยส่งดาวรุ่งลงไปสับเปลี่ยนกันหลายต่อหลายคนตอนนั้นเนี่ยดราม่ายังไม่เกิดเพราะว่าตู้เย็นยังทำแต้มได้น้อยอยู่ครับแต่ว่าเกมที่สองเนี่ยแหละครับที่ดราม่ามันเกิดแล้วคอมเมนต์จากทั่วโลกคอมเมนต์จากเอเชียเห็นพ้องตรงกันว่าเอาผู้ชายมาแข่งทำไมโดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เวียดนามเจอกับไชนีสไทเปนะครับและก็เป็นเวียดนามที่เอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบหก และก็ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแต้มรวมเนี่ยขาดกันถึงยี่สิบห้าแต้มนะครับเจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบแล้วที่มันพลิกไปกว่านั้นครับในเกมนี้กลายเป็นว่าตู้เย็นลงเล่นครบสามเซตเลยแบบไม่โดนเปลี่ยนเลยนะครับและก็ทำไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามคะแนนแล้วการแข่งขันมันเป็นแค่สามเซตเท่านั้นนะครับแต่ว่าทำคะแนนเยอะมากบวกกับสี่ทีเนี่ยที่กดไปอีกสิบเก้าคะแนนก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเอเชียทั้งทั่วโลกให้การจับตาเลยครับว่าเฮ้ยผู้เล่นอย่างตู้เย็นหมายเลขสิบของเวียดนามเนี่ยทำไมถึงทำแต้มได้ขนาดนี้และลงได้มีแค่สามเซตเท่านั้นพวกคุณโหดกันจริงๆเลยซึ่งในรายชื่อผู้เล่นทำแต้มของเวียดนามเนี่ยก็มี สี่ที สิบเก้านะครับตู้เย็นยี่สิบสามอีกคนนึงที่เยอะเนี่ยก็เป็นยูเตียนที่ทำไปสิบเอ็ดคะแนนก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของเวียดนามทั้งหมดเลยพอหลังจากเกมจบไปหลังจากชนะไปเนี่ยดราม่ามันก็เกิดนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆด้วยที่ล่าสุดนั้นแฟนๆชาวทั่วโลกออกมาคอมเมนต์เห็นพ้องตรงกันว่าเอาผู้ชายมาแข่งขันทำไม แล้วทำไมเวียดนามถึงกล้าส่งคู่แข่งแบบนี้ที่ตบยับยับตบอุตลุดตบแบบไม่ไว้หน้ากันเลยครับระดับฮ่องกงระดับคาซัคสถานระดับออสเตรเลียเนี่ยยังรับไม่ได้เลยครับแล้วพอมาเจอไชนีสไทเปถึงแม้ว่าจะมีการเล่นที่หลากหลายหลายสไตล์เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเจอลูกตบของตู้เย็นไปก็หลุดเหมือนกันนะครับหลุดไปเลยโดยก็มีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงกันเยอะมากนะครับซึ่งผมเองก็นำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนนะคอมเมนต์แรกเนี่ยเป็นชาวจีนบวกกับชาวไต้หวันนะครับที่ออกมาคอมเมนต์บอกว่าตรวจสอบเพศของคุณให้แน่ชัดนะผู้เล่นหมายเลขสิบของเวียดนามแล้วโลกก็จะยอมรับว่าคุณมีพรสวรรค์จริงๆและคุณก็จะได้ใช้ชีวิตในวงการนี้อย่างมีศักดิ์ศรีถูกต้องนะครับคือถูกต้องมากๆน่าจะยอมตรวจแล้วก็เอาให้จ่าแจ้งกันไปเลยฉันเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยแล้วมันก็จะไม่ได้มีข้อครหาแบบนี้นี่ไม่ตรวจนี่เล่นถ้าเกิดรายการไหนจะตรวจเนี่ยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้านทันทีแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่คอมเมนต์นึงเขาบอกว่าผู้เล่นหมายเลขสิบของเวียดนามเนี่ยออกไปจากการแข่งขันของผู้หญิงเดี๋ยวนี้เลยเสื้อที่ใส่ก็ดูเข้ารูปแบบผู้ชายชัดเจนรวมถึงกางเกงเนี่ยแล้วแบบนี้จะให้แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเชื่อได้ไงว่าคุณเป็นผู้หญิงรูปร่างสัดส่วนกล้ามเนื้อพละกำลังมันเกินกว่าที่ผู้หญิงระดับสูงจะมีด้วยซ้ำเสื้อผ้าก็ใส่เข้ารูปเหมือนผู้ชายชัดๆแบบนี้เนี่ยยังไงฉันก็ไม่เชื่อก็จริงอย่างที่เขาพูดเหมือนกันนะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งจากเกาหลีครับเกาหลีเหมือนรู้ความจริงนะอีกเหตุผลหนึ่งผมคิดว่าที่เกาหลีไม่เลือกตู้เย็นในการรับผู้เล่นเอเชียเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเอาไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นมีข้อครหานะครับแล้วถ้าเกิดเอาไปจริงๆโดนประณามแน่นอนเพราะว่าเกาหลีเขาเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้มากถ้าเกิดว่าคุณเอาเปรียบในเรื่องเพศเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวดูคอมเมนต์เกาหลีกันเขาบอกว่าในการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยทำไมถึงปล่อยให้มีผู้ชายลงแข่งขันร่วมได้มันน่าอายมากเลยนะต้องแข่งขันกันอย่างยุติธรรมสิการแข่งขันแบบนี้ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทาง AVC เนี่ยยอมให้ได้ยังไงคือทาง AVC เขาเคยตอบออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่มีการตรวจเพศของตู้เย็นถ้าเกิดว่าเจ้าตัวไม่ยินยอมเพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิทางร่างกายจะยอมตรวจหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเธอเคยถูกคัดค้านโดยแฟนมาเลเซียปี สองพันยี่สิบสอง และในซีเกมปีนั้นเองเธอก็แสดงหลักฐานยืนยันเพศแล้วซึ่งสื่อเกาหลีอย่างมาเนียไทม์เนี่ยก็เคยรายงานว่าตู้เย็นได้ผ่านการตรวจเพศตามข้อกำหนดของสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้แล้วเช่นกันนี่เป็นคอมเมนต์จากแฟนเวียดนามมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับแต่มันไม่ได้มีการแสดงหลักฐานอะไรต่อสื่อเวียดนามเลยทั้งที่หลายๆชาติเนี่ยก็พยายามทวงถามนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไปเจอกับออสเตรเลียเนี่ยออสเตรเลียใส่ยับเลยนะครับว่าเอาผู้ชายมาแข่งแต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนจากสื่อเวียดนามหรือว่าจากสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามซึ่งมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าผู้เล่นหมายเลขสิบของเวียดนามไม่ใช่ผู้ชายจริงๆหรอกหรอทำไมเธอถึงเหมือนผู้ชายจริงๆแล้วพละกำลังในการตี แรงในการเล่นเนี่ยเหนือกว่าผู้เล่นของเราเยอะมากนี่เป็นเม้นจากเกาหลีนะครับก็ยังบอกว่าเหนือกว่าผู้เล่นจากเกาหลีซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเองที่ออกมาแก้ต่างเขาบอกว่าพวกคุณแพ้กับเวียดนามแล้วเนี่ยก็มาอ้างแบบนั้นอ้างแบบนี้คิดว่าคนที่ผมสั้นแล้วแข็งแรงคือผู้ชายทั้งหมดเลยหรือไงหยุดพูดเรื่องไร้สาระสักทีอีกเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเล่นไม่ดีกันแล้วเนี่ยก็หาแต่ข้ออ้างแบบนี้ก็สมควรแพ้ไปแล้วโอ้โหแฟนเวียดนามนะครับก็จัดหนักจัดเต็มนะแฟนเวียดนามก็ด่ายับทั้งเกาหลีด่ายับทั้งไต้หวันด่ายับทั้งฮ่องกงเลยซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทีมเวียดนามมีผู้ชายอยู่ด้วยนะนั่นคือหมายเลขสิบไงเป็นเม้นจากโปรตุเกสนะครับน่าจะเป็นบราซิลที่เข้ามาเม้นขนาดบราซิลเองยังบอกว่าผู้ชายนะครับมาต่อที่คอมเมนต์นึงจากทั่วโลกเลยครับเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่าผู้เล่นเวียดนามหมายเลขสิบเนี่ยควรตรวจเพศนะเล่นแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับทีมไต้หวันไม่ยุติธรรมกับทีมฮ่องกงเลยทีมที่พวกเธอแข่งมาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สมควรที่จะแพ้เวียดนามเลยจริงๆอีกเป็นหนึ่งเขาบอกว่านึกว่าการแข่งขันรายการนี้ทุกคนจะต้องตรวจสารกระตุ้นและก็ยืนยันเรื่องเพศก่อนที่จะลงแข่งขันเสียอีกอีกเป็นหนึ่งเมนต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ยุติธรรมเลยจริงๆถ้าเกิดปล่อยให้ผู้ชายมาเล่นในทีมหญิงได้เนี่ยนักกีฬาคนนี้อาจจะเป็นดาวเด่นดาวดังแต่ว่าเขาไม่เคยผ่านการทดสอบการตรวจเพศจากองค์กรระดับโลกเลยมีแค่เอกสารรับรองจากทางเวียดนามเท่านั้นเองอีกเมนหนึ่งเมนต่อมาครับเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีผู้ชายแฝงอยู่ด้วยและก็มันน่าอายสำหรับเวียดนามเลยจริงๆอีกเมนหนึ่งเมนต่อมาครับเขาบอกว่าเวียดนามไม่อายเลยหรอที่ใช้ผู้ชายปลอมเป็นผู้หญิงเพื่อชนะแบบนี้มันน่าอายมากเลยนะเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าตู้เย็นหมายเลขสิบของเวียดนามเนี่ยคือผู้ชายจริงๆไหมควรถูกตรวจสอบเหมือนกรณีของแมงกาแนงจากอินโดนีเซียเพราะว่ากีฬาวอลเลย์บอลของประเภทหญิงเนี่ยไม่ควรมีอะไรแอบแฝงแบบนี้จริงครับคือไม่ควรมีอะไรแอบแฝงควรที่จะทำให้มันชัดเจนไปเลยเป็นผู้ชายก็บอกว่าเป็นผู้ชายสิเป็นผู้หญิงก็บอกว่าเป็นผู้หญิงครับแต่ถ้าเกิดตู้เย็นเป็นผู้ชายนะอาจจะไปเล่นให้กับผู้ชายไม่ได้เพราะว่าเขาแข็งแรงมากกว่านี้ซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านักกีฬาทุกคนควรตรวจไมโครโซมให้ชัดเจนว่าเป็น เอ็กซ์ วาย หรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่คือเรื่องพื้นฐานของการแข่งขันเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอานาคริสติน่าจากบราซิลก็ตบได้แรงถึงหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผู้เล่นหมายเลขสิบของเวียดนามเองก็ไม่ใช่ผู้ชายหรอกเธอแค่แข็งแรงกว่าผู้ชายบางคนเท่านั้นเองส่วนพวกที่บ่นอยู่คือพวกที่ขี้อิจฉาเป็นเมนต์จากเวียดนามที่มาตอบชาวต่างชาตินะครับคอมเมนต์นี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นอินโดนีเซียนะที่มีข้อครหาเกี่ยวกับเรื่องเพศในการแข่งขันวอลเลย์บอลแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเวียดนามอินโดเนี่ยก็เคยปฏิเสธอยู่นานว่าแมงกาเนงไม่ใช่ผู้ชายแล้วสุดท้ายล่ะเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงไปแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องคล้ายกับตู้เย็นของทีมชาติเวียดนามตอนนี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ทำไมมีผู้ชายอยู่ในสนามล่ะกรรมการควรกลับไปตรวจสอบใหม่เลยแบบนี้มันคงไม่ยุติธรรมกับทีมอื่นนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาตินะที่พูดถึงตู้เย็นนี่เป็นรอบแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่า พอไปรอบลึกเข้าเนี่ยการแข่งขันมันก็จะมีคนดูเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นผมคิดว่าตู้เย็นอาจจะโดนหนักกว่านี้ได้นะฤดูกาลที่แล้วปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยตู้เย็นก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วโดนทั้งออสเตรเลียโดนทั้งคาซัคสถานที่บอกว่าตู้เย็นนั้นเป็นชายทั้งแท่งเอาชายแท้มาแข่งถึงแม้จะมีการพูดขนาดนี้มีการประนามกันทั่วโลกแบบนี้เวียดนามก็ยังไม่สนตู้เย็นก็ยังไม่สนถ้าเกิดผมเป็นตู้เย็นนะผมผมจะไปตรวจแล้วก็หนังสือมากางเลยนี่คือผมไม่ได้เป็นผู้ชายผมเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันค่อยน่าเชื่อถือหน่อยนะครับแต่นี่คือหลีกเลี่ยงไปหมดแล้วทั้งการใส่เสื้อผ้า <laughs> การใส่กางเกงก็ไม่ได้เหมือนกับผู้เล่นเวียดนามนะครับเอาให้หลวมไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดใส่ตึงๆเนี่ยงูโผล่มาได้นะครับคือเท่าที่ติดตามมาเท่าที่รู้มาเนี่ยหลายๆชาติในอาเซียนก็เริ่มถ้าเกิดว่าตู้เย็นได้เจอกับญี่ปุ่นได้เจอกับจีนเนี่ยผมคิดว่ามันจะยิ่งหนักไปกว่านี้รวมไปถึงการเคยเจอเบลเยียมเนี่ยแฟนเบลเยียมหลายคนก็ประนามเลยว่าเวียดนามเอาผู้ชายมาแข่งเบอร์สิบเนี่ยคือผู้ชายชัดเจนเลยแต่ถึงอย่างไรก็ทำอะไรตู้เย็นไม่ได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้เนี่ยเรื่องการตรวจเพศมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลจะยอมตรวจไม่ยอมตรวจก็แล้วแต่ขนาดแมงกะแนงของอินโดเนี่ยเธอก็มาโดนทางกองทัพเนี่ยตรวจแล้วโป๊แตกเลยแต่ตู้เย็นไม่มีใครทำได้นอกจากจะมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าเป็นเกี่ยวกับตรงนั้นจริงๆซึ่งเราก็อาจจะไม่รู้เลยตลอดการเล่นของเหงียนบิ๊กเตียนหรือว่าตู้เย็นแต่ว่าถึงอย่างไรเนี่ยสาวไทยเราต้องรับมือกับซีเกมอยู่แล้วนะครับตู้เย็นเขามีความหวังเป็นอย่างมากเวียดนามมีความหวังเป็นอย่างมากว่าอยากจะคว้าเหรียญทองก็ต้องมารอดูกันว่าจะล้มไทยเราได้หรือเปล่าแล้วชุดที่เราลงเล่นซีเกมในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นชุดไหนที่โค้ชอ๊อตจัดมาผมคิดว่าเป็นดาวรุ่งอย่างแน่นอนยังไงก็รอชมรออัปเดตรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย